ไทยตูนอยากเล่า เรื่อง เกมกระตุกขวัญ โดยสำนักพิมพ์ทวีปัญญา เศรษฐีผู้มั่งคั่งคนหนึ่ง ผู้ซึ่งมีงานอดิเรกที่แปลกประหลาดกว่าใครๆ ในยามว่าง คนบางคนอาจจะชอบเล่นกอล์ฟ บางคนอาจจะชอบเล่นไพ่ แต่ทว่าสิ่งที่เศรษฐีคนนี้ชอบ มันน่าสนใจกว่า บนจอภาพของโทรทัศน์วงจรปิด เป็นภาพของการต่อสู้ระหว่างสัตว์ป่าและคน โดยมีชีวิตเป็นเดิมพัน และที่หน้าโต๊ะบังคับการชายผู้หนึ่งนั่งดูอยู่อย่างใจจดใจจ่อ เหตุการณ์เกิดขึ้นได้อย่างไร เราจะพาคุณย้อนกลับไปในเย็นวันหนึ่ง เริ่มต้นจากการมาของชายคนนี้ เหยื่อรายใหม่ครับคุณคณพล ถูกแล้วในวัน แขกผู้น่าสนใจของเรา เจ้าของโรงงานน้ำตาลพรานสมัครเล่น คงจะทำให้ง่ายขึ้นอีก ไปเชิญเขาเข้ามา แล้วก็ทำตามแผนเหมือนเดิมทุกครั้ง ครับ เมื่อเหยื่อเข้ามาในบ้าน อาหารพร้อมแล้ว คุณจะดื่มอะไรสักหน่อยก่อนไหมครับ ไวน์องุ่นเหรออ๋อดีเหมือนกัน ดื่มสักหน่อยก็ดี เอ๊ะ ทำไมอยู่ๆเราถึงเวียนหัวอย่างนี้เนี่ย ความรู้สึกของเศรษฐีหนุ่มเจ้าของโรงงานน้ำตาลดับวูบลง เมื่อเขารู้สึกตัวฟื้นขึ้นมาอีกครั้งโอ๊ยนี่ นี่เราแต่งชุดล่าสัตว์ มัน มันเรื่องอะไรกันเนี่ย นี่ไม่ใช่เรื่องตลกหรอกคุณสันติที่รัก ทีนี้คุณคอยฟังคำสั่งของผมให้ดีนะ ชายที่ยืนอยู่ข้างๆคุณคือนายวัน คนรับใช้ของผม และผมก็คือคณพลเจ้าของที่นี่ และข้างหลังคุณในกรงก็คือเพชฌฆาตที่จะตามล่าคุณ อะไรกันเนี่ย มันดูเหมือนผีหมาป่า ทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้ว นายวันจงให้อาวุธแก่เพื่อนนักล่าของเรา นี่คืออาวุธของคุณ ปืนไรเฟิลบรรจุกระสุนเงินนัดเดียว คุณคงจะเข้าใจวิธีใช้มันแล้วล่ะนะ อาวุธที่มนุษย์คิดค้นขึ้นทำลายสรรพสิ่งในโลกนี้ให้พินาศ สัตว์ป่าที่อ่อนแอกว่าถูกผลาญชีวิตเล่น โดยเห็นเป็นของสนุกเป็นเกมกีฬา แต่คืนนี้ทุกอย่างจะกลับกัน ผีหมาป่าจะเป็นฝ่ายตามล่า โดยมีคุณเป็นเหยื่อล่อมัน มันง่ายมาก คุณมีเวลา หกสิบ วินาที ก่อนที่ผมจะปล่อยผีหมาป่าออกมา อย่างไรก็ดี จงจำไว้ว่า ผีหมาป่าจะติดตามคุณไปทุกฝีก้าว เพราะมันมีสัญชาตญาณในการดมกลิ่นตามล่าเป็นเยี่ยม เออ ปล่อยผมไปนะคุณคณพล ไม่งั้นผมยิงคนของคุณแน่ คิดดูให้ดีนะคุณสันติ คุณมีกระสุนเพียงนัดเดียว คุณจะใช้มันกับคนใช้ของผม หรือว่าผีหมาป่า ให้คุณเลือกเอา และอย่าได้คิดเล่นตลกเป็นอันขาด เพราะประตูเปิดปิดด้วยกลไกไฟฟ้า ระยำ คุณชนะ อ้อแน่นอน คุณมีเวลาหกสิบวินาที นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้โชคดี ดังนั้นเขาจึงต้องออกวิ่งไปในทางที่หลายคนก่อนหน้าเขาเคยโดนมา และหนึ่งนาทีให้หลัง เมื่อประตูกรงเปิดออก มันเดินออกมาแล้ว หยุดยืนเป็นเป้านิ่งซะด้วย ถ้าโชคดี เราคงจะเก็บมันได้ โอ้ย แย่จัง แสงสว่างไม่พอ เรากะเป้าหมายไม่ถูก เราควรจะหนีมันไปให้ไกลกว่านี้ บางทีเราอาจจะให้มันหลงโดยการเข้าไปแอบในบ้านหลังนั้น ฝ่ายผีหมาป่ายังคงตามกลิ่นมาอย่างกระชั้นชิด คงไม่มีใครเข้าใจความสุขของฉันนะในวัน ในการมีพลังอำนาจจัดการกับนักทำลายสัตว์ป่าได้ ผมเข้าใจความรู้สึกของนายท่านได้ดี นับแต่วันที่คุณช่วยชีวิตผมจากเงื้อมือนักล่าสัตว์ อ่ะอ่ะ ด้านนั้นมีแสงสว่างมากไม่ปลอดภัยแน่ ฮะ กระท่อมปลายสวน ต้องหาทางหนีไปจากที่นี่ ก่อนที่เราจะถูกไอ้ผีหมาป่าฆ่าตาย เชือกพลาสติก ใช้ทำอะไรได้บ้างนะ นายสันติหารู้ไหมว่าดวงชะตาได้ถึงฆาตแล้ว ผีหมาป่านั่งจ้องมองด้วยความกระหายเลือด เมื่อถึงเวลานั้น อ้า เออไอ้ผีหมาป่าโอ้ เรานึกไม่ถึงว่ามันจะจู่โจมถึงตัวเราได้อย่างเงียบกริบแบบนี้ จะยิงมันก็ไม่ถนัดแล้ว ต้องดิ้นให้หลุดก่อนที่จะโดนขย่ำ สันติเหวี่ยงพันท้ายปืน ฟาดเจ้าผีหมาป่าจนมันผงะหงายหลังไป เมื่อมันลุกขึ้น ทีนี้ได้โอกาสละยิงเลย เขาคาดผิดถนัด กระสุนนัดนั้น ไม่สามารถล้มเจ้าอสุรกายลงได้ในทันทีทันใด เฮ้ยอย่า มันกางเขี้ยวเล็บโถมเข้าใส่เขา โอ้แย่แล้ว และเสียเขี้ยวขย่ำลงบนคอเหยื่อของมันก่อนที่จะสิ้นเรี่ยวแรง เฮ้ยไปเอาตัวเขามาสิในวัน ทุกอย่างจบสิ้นแล้ว เร็วเข้า ก่อนที่พระจันทร์เต็มดวงจะเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นผีหมาป่า เหมือนกับตัวที่กัดเขา ในวันไม่ค่อยจะพอใจต่อคำสั่งนี้เท่าไหร่นัก เขาเป็นคนหนึ่งที่เคร่งในหลักศาสนา และเชื่อในกฎแห่งกรรมยิ่งกว่าคนอีกเป็นจำนวนมาก เขาเป็นอย่างนี้ยังดีกว่าถูกสัตว์ป่าขย่ำตาย ถ้าหาเหยื่อรายใหม่มาให้คุณสันติล่ายังไม่ได้อีกหรือในวัน ผมอยู่นี่ครับ คุณควรจะดื่มอะไรสักหน่อย อ่า ขอบใจในวัน ขอดื่มให้แก่สุขภาพ หาไม่ได้ คุณคณพลต้องแด่ชีวิตของคุณเอง แต่นาทีนั้น ฮะ อะไรกัน เออในวัน เออทำไมฉันถึง เออ และเมื่อเขาฟื้นขึ้นมา เออ เราคงหมกมุ่นกับงานมากไปหน่อย เดี๋ยว เสื้อผ้าชุดนี้นี่มัน ฮะ อะไรกันเนี่ย ในวัน อย่างที่ผมเคยพูดไว้ คุณคณพล ผมอ่านจิตใจคุณออก คืนนี้ผมจะทำให้คุณสมบูรณ์แบบขึ้นในเกมล่าของคุณเอง คุณมีเวลาแค่หกสิบวินาทีเท่านั้น ฮะ ในวันเอ่ออย่านะฉันมีเงินนะ การอ้อนวอนไร้ผล เขาจึงต้องออกวิ่งเหมือนคนอื่นๆ ในวันไม่สามารถจะตัดสินใจได้ว่าอะไรถูกอะไรผิด นอกจากคอยดู โอ้โอ้ และหลังจากทุกสิ่งจบสิ้น เขาก็ได้แต่ลุกเดินไป และสวดส่งวิญญาณให้แก่วิญญาณของนายคณพล เรื่อง ผีท้าลอง โดยสำนักพิมพ์ทวีปัญญา วัยรุ่นหนุ่มสาวสี่คนกำลังแอบชักชวนกันหนีพ่อแม่เที่ยวตามประสาวัยรุ่น คืนนี้สามทุ่มฉันจะไปรับ ใครอยากไปเที่ยวก็ออกมารอหน้าบ้านกันแล้วกัน วิภา เธอจะไปด้วยหรือเปล่า เรื่องเที่ยวขาดฉันได้ยังไงล่ะยะ แล้วเธอละอุไร เรื่องเที่ยวชอบอยู่แล้ว ใครจะกล้าปฏิเสธ เอาละ เมื่อพร้อมใจกันอย่างนี้ก็ดีแล้ว คืนนี้สามทุ่มค่อยเจอกัน ตอนเนี้ยแยกย้ายกันกลับบ้านก่อนเถอะ แล้วคืนนั้นเวลาสามทุ่ม ที่หน้าบ้านของสาวอุไร ตรงเวลาดีมากขึ้นมาเลยวิภา เราต้องไปรับยายอุไรอีกคนนึง เอ้ยทำไมยังไม่ออกมาอีกนะ หรือว่าพ่อแม่ของเธอจะรู้ซะแล้วอ่ะ เออคงงั้นมั้ง แต่แล้วทุกคนก็ต้องลิงโลดขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อ พี่ชัย ช่วยรับหน่อยสิ อ้าว อุไร ทำไมต้องทำตัวเป็นลิงปีนขึ้นไปอยู่บนนั้นด้วยล่ะ <laughs> มัวพูดมากอยู่ได้ ก็แม่ฉันไม่ยอมให้ออกมานี่ยะ ช่วยรับด้วยนะ ฮึบ อืมอ๋อตัวหนักอย่างกับหมูแน่ บ้า เอาเร็วหน่อย เวลายังมีน้อยอยู่ด้วย อ่า เรียบร้อยแล้วพี่พศเหยียบให้มิดเกียร์เลยนะ โอเค แล้วเก๋งคันงามเปิดหลังคาก็พุ่งออกไปด้วยความเร็ว วู้ฮู้ พอสุพจน์ขับมาถึงทางแยก ก็พบป้ายโฆษณาแผ่นหนึ่งทำให้วัยรุ่นหนุ่มสาวทั้งสี่สนใจขึ้นมาทันที ถ้ากล้าพอเชิญทางนี้ ว่าไงพวกเราจะไปตามคำท้าไหมล่ะ จะกลัวอะไรวะพจน์ลุยเลย ได้เลยเพื่อน สุพจน์ขับไปตามป้ายชี้บอกจนมาถึงบ้านหลังหนึ่ง โห เอกบ้านผีสิงแน่ บ้านผีสิง ก็บ้านผีสิงน่ะสิแกไม่เห็นป้ายที่เขาเขียนติดไว้เหรอเจ้าชัยเออจริงด้วยวะ ทันใดนั้นก็มีชายชราคนหนึ่งถือตะเกียงออกมา สวัสดีหนุ่มสาว จะมาพิสูจน์ความกล้าหรือไง ลุงเป็นเจ้าของบ้านผีสิงหลังนี้นะครับ ถูกแล้ว พวกเจ้ากล้ารับคำท้าไหมล่ะเจ้าหนุ่ม แล้วพวกผมจะได้อะไรตอบแทนล่ะ ทองในถุงผ้านี้ไงล่ะ ถ้าพวกเจ้าเข้าไปในบ้านผีสิง แล้วกลับออกมาได้โดยไม่ถูกผีหลอก โอ้ยเท่านี้เองเหรอสบายมากลุงเตรียมทองไว้ก็แล้วกันเธอสองคนจะเข้าไปกับเราด้วยไหมล่ะ พูดอย่างนี้ได้ไงพี่พศมาด้วยกันก็ต้องไปด้วยกันสิ งั้นก็ตกลงครับลุง <laughs> ดีมากงั้นก็เชิญได้เลย ทองในถุงนี้จะได้เป็นของพวกเจ้าไงล่ะ แล้วหนุ่มสาวทั้งหมดก็ได้ก้าวเข้าไปในบ้านผีสิงอย่างลองดี หืม เหม็นอับชอบกล ระวังให้ดีนะเจ้าแกนั่นคงทำกลไกไว้หลอกพวกเราแต่เสียใจด้วย ฉันไม่ใช่คนขวัญอ่อนซะด้วยสิ ภายในบ้านผีสิงมีแค่ไฟสลัวสลัวเท่านั้น น่ากลัวจังพี่พศ เราอยู่กันตั้งหลายคนไม่ต้องกลัวหน้าวิภา ใช่เขาทำให้หลอกเด็กเท่านั้นแหละ <laughs> ทันใดนั้น โอ้ ช่วย ช่วยด้วย มีมีอะไรมาจับขาฉันไว้ก็ไม่รู้ ไหนไหนขอดูหน่อยสิ โถ่เอ้ยนึกว่าอะไร มือผีปลอมใช้วิทยุบังคับมันจับเธอไว้นะวิภาไม่มีอะไรหรอก ทันใดนั้น ชายชราเจ้าของบ้านผีสิงก็ได้โผล่เข้ามา <laughs> พวกแกยังต้องเจอกับสิ่งที่น่ากลัวกว่านี้หลายเท่านัก พี่พศ ฉันอยากกลับบ้าน ไม่เอาน่าวิภาเรามาถึงครึ่งทางแล้วนะ แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็บังเกิดขึ้น พื้นที่สองหนุ่มสาวยืนอยู่ได้แยกออก ว้าย เฮ้ย ทำให้วิภากับสุพจน์ล่วงหล่นสู่พื้นเบื้องล่าง โอ้ย อุ๊ย และพื้นที่ทำด้วยกลไกก็ได้ปิดเข้าดังเดิม ไอ้แก แกเล่นตลกอะไรวะ ปล่อยเพื่อนข้าเดี๋ยวนี้นะ ข้าไม่ต้องการทองของแกอีกแล้ว มันสายไปซะแล้ว คราวนี้แกจะได้พบกับผีนักรบโบราณที่มีแต่ความเหี้ยมเกรียมและดุดัน เตรียมรับมือไว้ให้ดีเถอะ แกมันบ้าไปแล้วไอ้แก แกห้ามไม่ให้ข้าออกไปจากที่นี่ไม่ได้หรอก ข้าจะไปตามตำรวจมาเล่นงานแกเดี๋ยวนี้ แต่ทันใดนั้น ซี่กรงเหล็กก็ได้เลื่อนลงมาปิดกั้นขวางทางออกเอาไว้ แกไม่มีทางออกไปจากที่นี่ได้หรอก ปล่อยข้าออกไปเดี๋ยวนี้นะไม่เช่นนั้นแกลำบากแน่ไอ้แก ทำไงดีล่ะพี่ชัย ชายชราไม่ตอบ ได้แต่หัวเราะฮึๆอยู่ในลำคอ แล้วเดินหายวับไปต่อหน้าต่อตา เฮ้ย พี่ชัยเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่า เขาได้เจอผีเข้าแล้ว ทำใจดีๆไว้อุไร เราจะต้องหาทางออกไปจากที่นี่ให้ได้ พอพี่ชัยหันหลังกลับ เขาก็ต้องแทบช็อก เมื่อเผชิญหน้ากับผีร้ายนักรบโบราณ ฮะ ว้าย เออเออยายา แล้วหัวของพี่ชัย ก็มีอันขาดกระเด็นหลุดจากบ่าด้วยคมดาบของผีร้าย ด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ทำให้อุไรถึงกับเป็นลมสลบไป พอฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง เธอก็ถูกผีชายชรานำเข้าหลักประหารเสียแล้ว แล้วพบกันใหม่ในปรโลกนะแม่สาวน้อย ไม่อย่า ใบมีดขนาดใหญ่ถูกปล่อยให้เลื่อนลงมา ตัดคอหญิงสาวขาดกระเด็นอย่างน่าสยดสยอง สองศพถูกสังเวยเจ้าผีร้ายไปแล้ว คงเหลือเพียงสองคนเท่านั้นที่จะเป็นรายต่อไป พี่พศ เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย คงเป็นท่อระบายน้ำใต้ดินมั้ง ฮะ ตัวอะไรเนี่ย มีอะไรเหรอวิภา โถเอ้ยนึกว่าอะไร แค่หนูธรรมดาตัวหนึ่งเท่านั้นเอง แต่เออ ในเมื่อหนูมันเข้ามาได้ มันก็ต้องมีทางออกแน่เลย แล้วในที่สุด สุพจน์ก็พบทางออก นั่นไง ฝาท่อเปิดทะลุออกไปข้างนอกได้ รอดตายแล้วเธอรีบขึ้นไปข้างบนเถอะวิภา ฮะเออฉันรอโอกาสนี้มานานแล้ว แต่ทันใดนั้นเบื้องหลังของคนทั้งสอง ก็ปรากฏผีร้ายนักรบโบราณขึ้น ให้ตายสิ นั่นมันผีสมัยไหนกันเนี่ยวิภา รีบขึ้นไปเร็ว วิภาจึงรีบปีนขึ้นไปด้วยความหวาดกลัว และโชคดี ที่พบคนเดินผ่านไปพอดี คุณคะเออช่วยด้วยค่ะ เอา ลงไปทำอะไรอยู่ในท่อนะคุณเอาเอาช่วยกันดึงขึ้นมาหน่อย และทั้งสองก็ถูกช่วยดึงขึ้นจากท่อได้อย่างหวุดหวิด เฮ้ย สองหนุ่มสาวจึงรีบเข้าแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้าช่วยเหลือเพื่อนของตนที่ยังติดอยู่ในบ้านผีสิง บ้านหลังนี้ร้างมานานแล้วนี่คุณ พอเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจค้นก็พบศพสองหนุ่มสาวนอนตายอย่างน่าสยดสยอง เฮ้ย ช่างเหี้ยมโหดจริงๆ เห็นทีบ้านหลังนี้ต้องรื้อถอนทิ้งซะแล้ว เพื่อไม่ให้เป็นที่ก่ออาชญากรรมของฆาตกรโหดอีกต่อไป เรื่องแหกคุกนรกโดยสำนักพิมพ์ทวีปัญญา เมื่อคนได้ทำผิดกฎหมาย แล้วถูกจับ สุดท้าย ก็ต้องไปใช้ชีวิตต่อในคุก ใกล้ถึงจุดหมายแล้วเปลี่ยน เพียงแต่ว่า ในบรรดาคุกทั้งหมดในโลก คุกที่ไม่น่าเลือกที่จะไปที่สุดก็คือ เดียนเบียนฟู ซึ่งผมจะต้องไปอยู่ที่นั่น มันสร้างขึ้นบนภูเขาสูงในป่าลึก แถมมียามรักษาการหนาแน่นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับผม มันก็แค่ข้อหาเล็กๆเท่านั้นเอง ผมถูกจับด้วยข้อหาอะไรงั้นเหรอ คุกเดียนเบียนฟูเป็นแหล่งรวมอาชญากรระดับประเทศเลยก็ว่าได้ มองหน้าหาเรื่องเหรอ ที่นี่ มีแต่ผู้ชาย ดังนั้น จึงมีบางคนที่เบี่ยงเบนออกไป ว้าวมาใหม่เหรอฮะคุณพี่รูปหล่อ อยู่ห้องนี้แหละ ถึงเวลาปิดไฟต้องนอนแล้วห้ามพกอาวุธทุกชนิด ไม่งั้นโดนขังคุกมืด ลุงอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วล่ะ เชอะ มากกว่าอายุของเองละกันไอ้หนู ถามจริงอะ ลุงรู้จักใครในนี้ที่แหกคุกเก่งๆบ้างไหม ของแบบนี้จะให้บอกเฉยๆฟรีๆได้ยังไง งั้นเอาเงินนี่ไป มีอยู่คนหนึ่ง มันมีชื่อว่าไกร เขาลือกันว่ามันมีคาถาอาคมทำให้ผู้คุมสลบได้และเคยแหกคุกมานักต่อนักแล้ว ตาลุงนั่นมันโม้หรือเปล่าฟะเนี่ย มันถูกขังในห้องที่ลึกที่สุดในนี้ ถ้าโชคดีมันอาจจะช่วยเองก็ได้ เออไกร คือว่า ฉันมีเรื่องอยากจะมารบกวนหน่อยอะ ฉันได้ยินจากลุงแล้ว ถ้าจะให้พาหนี คำตอบคือ ไม่ ฮะ พวกเราทำผิดสมควรรับโทษที่ได้ทำไว้ แต่แต่ว่า ฉันมีเหตุผลที่จะต้องออกไปนี่นา พวกเราจะต้องอยู่ที่นี่ จนกว่าจะพ้นโทษ เฮ้ยแล้วเมียฉันล่ะ เธอจะอยู่ได้ยังไงอะฮะ ตอนเนี้ยท้องแก่ใกล้คลอดแล้วด้วยอะ ปล่อยฉันโอ้ย จริงสิแกมันไม่ใช่คนแกมันปีศาจที่ไม่มีหัวใจ หมอนั่นทำอะไรตกไว้เนี่ย หืม โรงอาหาร บ้าชะมัด ถ้าเป็นแบบเนี้ย เราก็ต้องอยู่ที่นี่จนกว่าจะพ้นโทษเลยเหรอ โถ่เอ้ย เอา นายทำของตกไว้ ถ้ายังอยากจะไปจากที่นี่ คืนนี้ให้รอฉัน ไกล เอ่อตกลง ตกกลางคืน ผมเฝ้ารอไกลด้วยความกระวนกระวายใจ อยู่ในห้องขังแบบนี้ จะให้หนีออกไปได้ยังไง ใครจะเดินผ่านลูกกรงออกไปได้กันเล่าปะโถเอ้ย ฮะ เงียบๆแล้วค่อยๆตามฉันมา ไกรพาผมหลบผู้คุมมาเรื่อยๆจนกระทั่ง หยุดก่อน ฮะ มียามเหรอ ทำไงดีล่ะไกร อะอะ เอ้ยเขาตายหรือยังอะยังหรอก แค่สลบไปเท่านั้น ไกรใช้ลูกดอกยาสลบจัดการยามทุกคนสลบสลายจนหมดเฮ้ยยอดไปเลย ในที่สุด เราก็ออกมาข้างนอกคุกได้ ออกมาได้แล้ว เหลือเชื่อจริงๆเลย ที่ยากคือต่อจากนี้แหละ เราใช้เชือกที่ไกรแอบขโมยมา ค่อยๆโรยตัวลงเนินเขา ค่อยๆผ่อนเชือกอย่าให้เร็วเกินไป เกือบเช้าที่เราได้ลงถึงพื้น เราต้องไปต่อทางนั้น ฮะ เหนื่อยจังเลย เราแวะพักที่ลำธารพรุ่งนี้ เราคงถึงสะพานข้ามไปเข้าหมู่บ้านชาวเขาได้แล้วล่ะ ละดีจังเลย ถ้านายได้กลับไปอยู่กับลูกเมียแล้ว ฉันอยากให้นายกลับตัวเป็นคนดีเป็นพ่อที่ดี นายรับปากได้ไหม ได้สิไกล ฉันรับปากนาย และผมก็หลับไปด้วยความอ่อนเพลียมาทั้งวัน รุ่งขึ้น เรามาถึงสะพานที่ไกลบอก ถ้าข้ามไปได้เราก็รอดแล้ว งั้นเรารีบข้ามไปกันเถอะ ระวังหน่อยมันเก่ามากพอดูเลยล่ะ ฮะ เสียงหมา เฮ้ยนั่นไงพวกมันอยู่นั่นน่ะไปจับพวกมันลูกพ่อ แย่แล้วเออหมา เฮ้ย นายรีบข้ามไปเร็วเข้า ทางเนี้ยฉันจัดการเอง สะพานเก่าๆเมื่อถูกโยกเขย่าอย่างรุนแรงมากเข้ามันก็พังไกลตกลงไปพร้อมหมาเจ้าหน้าที่ตามผมไปไม่ได้ผมจึงรอดมาได้ เดินมาอีกหน่อยก็เจอหมู่บ้านชาวเขาให้ความช่วยเหลือ สองสัปดาห์ต่อมาที่กรุงเทพ ฮ่าสุดยอดเลยจริงๆลูกพี่พี่บอกมันว่ารูปดาราเป็นเมียท้องแก่ใกล้คลอดแล้วมันก็เชื่อด้วยแถมยังช่วยพี่หนีออกมาโดยเอาชีวิตเข้าแลกอีกด้วยนั่นเนี่ย และมันก็ไม่รู้ว่าที่ฉันติดคุกเนี่ยด้วยข้อหาค้ายาเสพติดหลายกิโลด้วย <laughs> นึกว่าชาตินี้จะไม่ได้เจอลูกพี่อีกแล้วอะ อะมีคนมาสงสัยพิซซ่าจะมาส่ง โอ้โหมาเร็วจริงไอ้น้อง ไอ้ตุน เดี๋ยวฉันจ่ายให้นะ เท่าไหร่ล่ะไอ้หนุ่มฮะ คงต้องจ่ายด้วยชีวิตของแกแล้วล่ะ เพราะแกผิดคำสัญญากับฉัน ฮะ ไกรเออแกแกเอ่ออย่านะ เฮ้อ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไทยตูนขอบคุณครับ